สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีรายงานข่าวว่าเดนิช มิฮาวนายกรัฐมนตรีของยูเครนได้ประกาศระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ายูเครนนั้นเตรียมขอให้สหรัฐส่งก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่าก๊าซ แอล เอ็น จี มาช่วยยูเครนในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ภายใต้เงื่อนไขการยืมหรือว่าเช่าอย่างไรก็ตามรายงานระบุด้วยว่าเงื่อนไขการยืมหรือว่าเช่าของยูเครนคือการขอความช่วยเหลือแบบฟรีหรือไม่ก็ไม่ต้องใช้คืนนั่นเองซึ่งเป็นหลักการเดียวกับการขอความช่วยเหลือด้านอาวุธ ทั้งนี้ทางด้านเดนิช มิฮาวก็บอกว่าฤดูหนาวปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ของยูเครนดังนั้นยูเครนจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมตัวช่วยทุกอย่างที่หาได้อย่างไรก็ตามนั้น เขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเรื่องปริมาณก๊าซที่ต้องการจากทางด้านสหรัฐแต่อย่างใดนะครับหรือว่าวิธีการในการที่จะจัดส่งนั้นจะจัดส่งมาให้กับทางด้านยูเครนได้อย่างไรการขอความช่วยเหลือด้านก๊าซเหลวของยูเครนมีขึ้นหลังจากที่บริษัทนาฟโตกาสผู้ผลิตและจำหน่ายพลังงานของรัฐบาลยูเครนกระทบเนี่ยนะครับ กับเรื่องของการขายพันธบัตรนั่นก็คือว่ามีปัญหาในการขายพันธบัตรจึงได้เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งระดมเงินทุนเพื่อหางบนำไปซื้อก๊าซมาจัดเก็บเอาไว้สำหรับฤดูหนาวการขายพันธบัตรนั้นขายได้น้อยนะครับทำให้ไม่มีเงินที่จะไปซื้อก๊าซมากักตุนเอาไว้สำหรับในฤดูหนาวที่จะถึงนี้ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเองนั้นเนี่ยครับก็ออกมาเรียกร้องให้สหภาพยุโรปนั้นจัดการกับทางด้านรัสเซียแบบ เต็มที่เต็มเหยียดนั่นก็คือการปลุกเร้าให้ทางด้านสหภาพยุโรปนั้นยกมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มมากขึ้นจากกรณีที่รัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการดำเนินการปิดท่อนอร์ดสตรีมวันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าการจ่ายก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันเหลือเพียงแค่สามสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือว่าราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุนั่นเองโดยเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่าเวลานี้รัสเซียนั้นไม่ได้แคร์สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนชาวยุโรปไม่ได้สนใจว่าประชาชนนั้นจะทุกข์ทรมานหรือว่าจะหิวโหยอย่างไรก็ตามนะครับจะเจอกับภาวะ หนาวเหน็บหรือว่าความยากจนในช่วงฤดูหนาวที่จะเกิดขึ้นนั้นรัสเซียก็ไม่สนใจดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือสหภาพยุโรปนั้นจะต้องมีมาตรการในการตอบโต้แล้วก็คว่ำบาตรทางด้านรัสเซียเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ก๊าซพรอมนะครับก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเวลานี้พวกเขานั้นจะมีการ จ่ายก๊าซผ่านท่อลำเลียง Nord Stream วันนะครับให้น้อยลงหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขานั้นได้หยุดจ่ายไปเป็นเวลาสิบวันเนื่องจากว่าต้องการที่จะซ่อมท่อ Nord Stream วันแต่ว่าตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มีการจ่ายก๊าซให้น้อยลงแต่ไม่ได้ให้เหตุผลกับสหภาพยุโรปนะครับว่าเหตุผลใด จึงจะมีการจ่ายก๊าซน้อยลงแต่ว่าแน่นอนครับเรื่องนี้ทำให้สหภาพยุโรปนั้นต้องหาวิธีการในการรับมือกับเรื่องของก๊าซไม่เพียงพอช่วงฤดูหนาวนี้ครับ